สวัสดีครับ อยู่กับขวัญชัยแล้วนะครับ ขวัญชัยอยู่วันนี้มาเมืองกรุงนะ วันนี้มากรุงเทพหน่อยนะครับเนาะ พอดีวันนี้นะครับมาอบรมนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นเจ้าตัว FXZ GXZ นะครับ The Rock นะครับ เดี๋ยวขวัญชัยจะทำคลิปอธิบายด้วยนะ เกี่ยวกับเจ้าตัว The Rock ตัว 10 ล้อ 2 เพลานะครับ ทั้ง 10 ล้อ 2 เพลาแล้วก็หัวลาก 2 เพลานะครับ ให้รับชมกันเนาะ แต่ว่า เหลือบมาเห็นนะครับ สุดหล่อคันนี้นะครับ ไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลย ต้องบอกว่าคันปากมากนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะเพราะว่า เห็นแล้วมันสวยจริงนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นไหนนะครับเนาะก็จริงๆแล้วก็เห็นแล้วแหละนะครับคันนี้ก็เป็นเจ้าตัว FRR นะครับ FR 210 ตัวใหม่นะครับเนาะก็คันนี้คือหัวรถน่ะขวัญชัยรีวิวไปเยอะแล้วแหละนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสนะ ได้รีวิวของงานจากอู่ช่างดอนนะครับ เพราะว่าฝั่งโคราชเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับเนาะถ้าถามว่าขวัญชัยส่งต่อได้ไหมส่งต่อได้นะครับ ถ้าลูกค้าสู้ราคานะครับ แจ้งก่อนเนาะว่าถ้าลูกค้าสู้ราคาขวัญชัยส่งต่อได้หมดนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะคันนี้นะครับเป็น 210 นะครับกระบะล่องนะครับ ต่อมาจากอู่ช่างดอนนะครับ ช่างดอนบ้านโป่งนะครับ นี่ดูสติกเกอร์นะครับ เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะทำเป็นสีน้ำเงินนะ บางคนอาจจะเรียกเป็นสีฟ้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่จะ เห็นแล้วแต่จะมองในมุมไหนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า กลางวันอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งกลางคืนเนี่ยที่ออก ไปจอดตามปั๊มเนี่ยอาจจะมองเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับเนาะคันนี้ก็ 210 ตัวใหม่นะครับ ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยก็แต่งครบทุกจุดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนนะครับ แป๊บน้ำชุบ2เส้นนะครับ บันไดเสริมกาบข้างประตูเลี่ยมบังโคลนนะครับ กระจกนะครับขากระจกเนี่ยทรงนี้ผมชอบมากนะโดยส่วนตัวนะผมว่า มันดูไม่เยอะดี มันดูไม่รกดีนะครับ รวมไปถึงเรื่องของกระจังหน้าชุบเงานะครับ แก้มชุบโครเมียมนะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็ชุบโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวสเปคตัวกระบะนะครับ ความยาวของเจ้าตัวกระบะเนี่ย จะอยู่ที่6เมตร50โดยประมาณนะครับ ซึ่งโดยสเปคเนี่ยความสูงเนี่ยเสมอหมวกนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1.75 เมตรหรือ1.80 เมตรนะครับ พื้นสแตนเลสนะครับ พื้นสแตนเลสแผงข้างอลูมิเนียมนะครับ ลูกรั้วเนี่ยเป็นแบบสแตนเลสกลมนะครับสแตนเลสกลม ด้านข้างกระบะ ด้านท้ายกระบะเนี่ย ทำใส่ชุดแต่งนะครับเป็นชุดเลี่ยมเลสนะครับแล้วก็เลสตอกลายนะครับบางคนอาจจะ อยากรู้ว่าเอ้ย รถอู่ไหนต่อสวยอู่ไหนต่อไม่สวยเนี่ยให้สังเกตดูตรงนี้นะขวัญชัยบอกเลยว่า ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ พยายามดูงานประกอบของเขานะครับ พยายามดูงานประกอบของเขางานเลสตอกลายของเขานะครับว่ามีความคมชัดขนาดไหนนะครับเนาะ ขวัญชัยไม่เถียงนะว่า ต่อที่ไหนก็ได้รถเหมือนกันนะอันนี้ขวัญชัยไม่เถียงหรอกแต่ว่า ถ้าเรามาไล่รายละเอียดกันดูจริงๆครับเราจะเห็นว่าแต่ละอู่เนี่ยเขาทำงานออกมา แตกต่างกันจริงๆนะครับอันนี้ขวัญชัยบอกเลยว่าแตกต่างกันแน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยเอาบอกก่อนนะว่าไม่ใช่เป็นรถของขวัญชัยหรอกนะครับเป็นรถของ ISUZU ตีเพชรนะครับ คือเป็นรถทดสอบของ ISUZU นะครับที่ไม่ใช่รถทดสอบหรอกเป็นรถที่สามารถที่จะนำไปจอดโชว์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนแบบอยู่ใกล้ๆขวัญชัยที่ คิงยนต์สาขาพิมายอย่างเงี้ยแล้วอยากดูรถตัวจริงว่าอ๋อรถสเปคนี้เนี่ยต่อจากอู่ช่างดอนเนี่ยสเปคประมาณไหนรายละเอียดงานสวยหรือเปล่าเนี่ยสามารถที่จะแจ้งขวัญชัยได้เลยนะครับขวัญชัยสามารถที่จะเบิกรถคันนี้เนี่ยไปให้ลูกค้าดูที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าตัวยางนะครับยางเนี่ยเป็นยาง9นะครับกระทะ 17.5 นะครับ ชุบทั้งหน้าหลังนะครับพร้อมด้วยใส่ครอบดุมดาวนะครับ เจ้าตัว เขาเรียกอะไรล่ะตรงนี้นะ บังฝุ่นนะครับบังฝุ่นเนี่ยเป็นแบบท้องช้างนะ สวยดีมากนะครับทรงนี้นะมันไม่ได้ทิ้งแบบตรงๆลงมานะครับ กล่อง เก็บเครื่องมือนะครับเป็นกล่องแบบสแตนเลสนะครับ เลี่ยมถังนะครับถังตัวนี้เนี่ยเป็นถังขนาด200ลิตรนะครับเป็นถังใหญ่นะสำหรับรถล่องด้วยนะครับ แต่คันนี้นะครับ ถ้าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมเขาถึงไม่ใส่เจ้าตัว กันมอไซค์สแตนเลสใช่ไหมครับเจ้าตัวกันมอไซค์เนี่ยมันแล้วแต่นะมันแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการหรือเปล่านะครับอย่างอันเนี้ยจะไม่ใส่เจ้าตัวกันชนหรือว่าเรียกว่ากันมอไซค์อ่ะเป็นสแตนเลสนะครับเพราะว่า เขาจะร้อย เนี่ยครับ เขาจะเดินเลสกลมนะครับไว้สำหรับ ดึงผ้าใบนะครับสำหรับรัดผ้าใบนะครับ คันจริงสวยมากนะครับจอดอยู่ที่กรุงเทพนะ <laughs> ไม่ได้จอดอยู่ที่โคราชนะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าใครสนใจรถแต่งสวยๆแบบนี้นะครับอยากได้อู่ดังๆนะแล้วแบบ ไม่รู้จะไปสั่งที่ไหนมันต้องไปสั่งฝั่งราชบุรีไหมอย่างเงี้ยสามารถที่จะติดต่อขวัญชัยได้นะขวัญชัยสามารถที่จะส่งรถต่อได้หมดเลยนะครับขออย่างเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าสู้ราคา <laughs> เพราะว่าต้องบอกเลยว่าราคาแต่ละอู่นะครับ ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับต่างกันเยอะพอสมควรเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของขวัญชัยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ